สวัสดีครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับจะมา แนะนำหม้อแปลง ARENA Hawk นะครับรุ่น AP-2 นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ หม้อแปลงตัวนี้นะครับ วัสดุจะเป็น อัลลอยนะครับวัสดุอัลลอย มีจอแสดงผลดิจิตอลนะครับแล้วก็มีสวิตช์ สวิตช์ปิดเปิดใช้แทนสวิตช์เท้าได้นะครับ แล้วก็มีช่อง เสียบ สาย อาร์ ซี เอ สายเกี่ยวนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นบอกค่าไฟนะครับ output สามจุดสี่ แอมป์นะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็น ช่องเสียบสายไฟแล้วก็ช่องเสียบฟุตสวิตช์นะครับ หม้อแปลงขนาดกระทัดรัดนะครับ ใต้ฐานนี่จะมีแม่เหล็กนะครับแม่เหล็ก การปรับไฟก็ ปรับไฟละเอียดนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับปรับ ขึ้นลงได้ครั้งละ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับหรือเราจะหมุนแบบเร็วๆก็ได้นะครับ ไฟสูงสุดได้ สิบแปด โวลต์นะครับ นี่นะครับ ไฟนิ่งดีนะครับดูดูตัวเลขเลยนะครับ จ่ายไฟดีนะครับนี่ เปิดไฟสองโวลต์นะครับเครื่องใส่เข็ม เครื่องเริ่มทำงานได้แล้วนะครับ มีโหมดด้วยนะครับมีโหมด ฟุตสวิตช์แบบ เราสามารถล็อกฟุตสวิตช์ได้นะครับ ถ้าเราใช้ฟุตสวิตช์ปกติก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โหมดธรรมดานะครับ manual ถ้าเราขี้เกียจเหยียบแช่นะครับเราก็ กดตรงนี้นะครับ หนึ่งครั้ง ไฟจะติดนะครับ เราก็เหยียบสวิตช์แค่ครั้งเดียว เครื่องก็จะติด ติดค้างแบบนี้นะครับ แล้วเหยียบอีกครั้งหนึ่งก็ดับนะครับแบบนี้ หรือเราจะใช้สวิตช์ที่มือ ก็ได้นะครับแบบนี้ สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ หากเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนสนใจหรือสอบถามรายละเอียด เพิ่มเติมได้นะครับที่ทาง Facebook Page Joker Brothers Tattoo Supply นะครับ ขอบพระคุณมากครับ